สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ตัวนี้คือบันได MKS FD-7 ไปดูดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยผมก็ ขายตัวเนี้ยเนี่ย มาสักระยะหนึ่งแล้วนะจริงๆแล้ว แต่ว่า เมื่อ 2-3 ล็อตที่ผ่านมาเนี่ยมันหมดไปแบบอย่างรวดเร็วมากๆ คนให้ความนิยมมากๆ คือปกติผมก็ทำคลิปบันไดอยู่บ้างนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าผมไม่เคยทำคลิป สำหรับตัวนี้เลย ไปดูกันดีกว่าว่าพอแกะกล่องมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างไป อ่ะ มันก็มีแค่บันไดเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็มีแมนนวล มาด้านหนึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ การใช้งานมันก็คือบันไดทั่วไปเนี่ยแหละครับ ว่าง่ายๆ บันไดตัวนี้มันดียังไงดูนี่ความลื่นมัน ดูนี่ความลื่นมัน โอ้โห สุดยอด คือบันไดเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะครับผมทั้งอันนะ คู่หนึ่งเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่400 กว่ากรัม 400 กว่ากรัมเลยนะ ถือว่าไม่เบานะครับผม ถือว่าไม่เบา หลายๆคนบอกว่าโห น้ำหนักก็หนัก ทำไมมันถึงนิยมจังเลย ดูสิ ดูความลื่นมันสิ แล้ววิธีการพับเก็บของมันเนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะพับเก็บมันได้เลยอย่างนี้นะครับผม หน้าตามันดูดีนะ ผมว่ามันเป็น บันไดพับได้ที่หน้าตาดูดีพอสมควรเลยสำหรับ สิ่งที่มันให้มานะครับผม แล้วบันได MKS FD-7 ตัวนี้เนี่ย มันผลิตจากเจแปนนะผลิตจากญี่ปุ่น Made in Japan นะครับผม MKS เนี่ยเป็น แบรนด์ที่ทำในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ความพรีเมียมคือถ้าเกิดว่าเราจับบันไดตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า มันพรีเมียมนะ มันไม่ได้เหมือนกับบันไดก้องแก๊งก้องแก๊งทั่วไปที่ผลิต ที่เราเคยเห็นมาในตลาดทั่วๆไปนะครับผม มันแน่นมันแข็งแรงแล้วก็ ความไหลลื่นของมันมันดีนะ ดีมากดีมาก ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แบริ่งนะ ไม่ใช่แบริ่งแต่มันลื่นมากดูดิ นี่คือยังไม่ break in นะ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูตัวที่มัน break in แล้วดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตัดกล้องไปแป๊บนึง อันนี้คือบันไดที่ผมใส่อยู่กับตัว อะไรนะ Dahon D0 นะ อันนี้คือใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ดูดิ ดู <laughs> ดูดิ ดูดิ มันหมุนติ้วเลย แล้ววิธีการพับกดตรงนี้ปุ๊บ แน่ มันร่วงลงมาอย่างนี้ นี่เห็นไหมมันร่วงลงมาอย่างนี้ เจ๋งมากบอกตรงเจ๋งมาก กางออกพับเก็บ ใช้งานได้ดีมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่คือบันได MKS FD7 นะ ตอนนี้เนี่ยของเข้ามาในสต็อกแล้วนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งราคาตัวนั้น ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,800 บาท สำหรับบันได MKS FD7 1,800 บาท มันเข้ามารอบที่แล้วเนี่ยมันเข้ามาโอ้โหผมสั่งมาขายหน้าร้านอยู่มาสัก 40 คู่ได้ แป๊บเดียวขายเกลี้ยงเลยอ่ะ 1,800 บาทลองคิดดูแล้วกัน แต่ว่าตัวนี้ของเข้ามาใหม่แล้ว รอบนี้เข้ามาแค่สีเงินนะครับผม มันเข้ามาแค่สีเงิน ใครที่ต้องการไปใส่บอร์ดวอล์กใครที่ต้องการไปใส่ที่แบบแต่งให้มันดูวินเทจหน่อยเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ ใครที่ต้องการน้ำหนักเบาๆ ซิ่งๆ อันนี้ไม่ใช่ บอกไว้ก่อนเลย แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีมากเนี่ยดูดิ วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะใช้ประแจเบอร์ 15 เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เลย ในการติดตั้งหรือเราจะใช้หกเหลี่ยมก็ได้นะครับผมหกเหลี่ยมรู้สึกเบอร์ 8 นะ ตรงด้านนี้ขันเข้ามันจะมีเขียนไว้อยู่นะ เนี่ยด้านนี้ อันนี้ right แล้วก็อันนี้ left นะครับผมติดตั้งให้ถูกด้านก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับบันไดตัวนี้นะครับ สำหรับบันได MKS FD7 ตัวนี้ รีวิวสั้นๆ ไม่มีอะไรแกะกล่องให้ดูแล้ว ราคาดีมาก ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมที่ร้าน Bike Garden นะ 0897600299 หรือติดต่อมาทาง message ใน Facebook ก็ได้นะครับ message หรือติดต่อมาทาง Line ID ก็ได้นะครับ @BikeGardenBKK ต้องมี @ ด้วยนะ ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ฝากรีวิวตัวนี้ไปด้วยนะครับผมสั้นๆได้ใจความ <laughs> บันได MKS FD7 เจ๋งจริง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Bike Garden ด้วยนะคะ บ๊ายบาย